ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเรามองดูถึงภาพการจ้างแรงงานของไทยเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มที่เราอาจจะเรียกว่าแรงงานอิสระหรือว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยอยู่ปริมาณเยอะมากเลยคือว่าถ้านับแล้วก็จะเป็นประมาณ 70% ของคนในวัยทำงาน 18 ถึง 60 ปีเนี่ยคือเป็นแรงงานที่ใช้นิยามง่ายๆกันแรงงานที่ไม่มีการจ้างไม่มีนายจ้างไม่มีเงินเดือนประจำจะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยชุดนี้ก็ คือการที่สวัสดิการโดยพื้นฐานของคนกลุ่มนี้ต่ำนะครับก็มีเพียงแค่มาตรา 40 ซึ่งสิทธิประโยชน์เนี่ยถือว่าต่ำถ้าเทียบกับ contribution คือการจ่ายการควักกระเป๋าจ่ายของเราเองเนี่ยบางคนบอกว่าอาจจะมันก็ไม่ได้สูงมากนะแค่เดือนหนึ่ง70 บาทอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราเทียบกับรายได้ของ แรงงานอิสระแรงงานนอกระบบเนี่ยซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่ำการต้องควักเนื้อเองเดือนละ70 บาทเดือนละ100 บาทตามแนวทางต่างๆที่รัฐจัดให้เนี่ยโอ้โหผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจูงใจให้คนเข้ามาอยู่ภายใต้ระบบนี้ครับปัญหาใหญ่ที่ทำให้ประกันสังคมมาตรา 40 มันหน้าตาออกมาแบบนี้คือวิธีการคิดเรื่องสวัสดิการของเราใช้คำว่าส่วนมากในสังคมไทยพอพูดถึงสวัสดิการเท่ากับให้คนจนพอให้คนจนเราก็มีวิธีการคิดที่ว่าให้มากเนี่ยไม่ดี คือถ้าให้มากไปก็จะเป็นการฟุ่มเฟือยว่าทำไมคนอื่นไม่ได้เราให้คนจนพอเขาพ้นจากความจนไปแล้วเขาก็พอแล้วต่างจากในต่างประเทศประเทศที่เป็นระบบรัฐสวัสดิการใช่ไหมครับคือเขาจะให้สวัสดิการที่มันมากพอที่คุณจะใช้ชีวิตอย่างสมศักดิ์ศรีได้ ใน4ประเทศนี้ก็คือเป็น4ประเทศที่มีการเปลี่ยนผ่านทางเศรษฐกิจในแง่ที่ว่าเปลี่ยนจากการจ้างงานในระบบอุตสาหกรรมสู่แรงงานสร้างสรรค์แรงงานอิสระมากขึ้นและเป็นประเทศที่ concern กับปัญหานี้อย่างเช็กเนี่ยเนื่องจากเป็นประเทศอดีตสังคมนิยมเนาะวิธีการแก้ของเขาคือเขาจะใช้วิธีการ register พยายาม register คนเข้าสู่ระบบอะไรต่างๆเบลเยียมเนี่ยมีจุดเด่นคือการพยายามแยกตามกลุ่มอาชีพแล้วก็พยายามจูงใจเยอะมากเลยคือพยายามอธิบายว่าย้ายไปเป็นฟรีแลนซ์อยู่ที่เบลเยียมนะจะมีเงินเดือนทั้งชีวิตเลยตามกลุ่มอาชีพต่างๆเนาะนี่คือเป็นคำโฆษณาของเขา นอร์เวย์เนี่ยระบบสำหรับแรงงานอิสระแรงงานนอกระบบเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีมากแต่เขาอาศัยระบบ welfare state ระบบรัฐสวัสดิการยืนพื้นของเขาเนี่ยที่เป็นการประกันรายได้ของผู้คน เดนมาร์กเนี่ยที่ทีมงานเราดูแล้วคิดว่ามันน่าจะคลิกมากสุดเนี่ยก็คือเขามี channel สำหรับตัว self employed แรงงานนอกระบบที่ค่อนข้างชัดเจน เพราะว่ามันมีตัวแบบสำคัญที่เขาเรียกว่า flexicurity หรือว่า flexible บวกกับ security ก็คือการที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะมีช่วงเวลา gap year ช่วงเวลาการเปลี่ยนงานได้เยอะ โดยที่ เขามีข้อสมมติที่ว่าเศรษฐกิจจะเติบโตได้เนี่ยคือคนต้องมีการเปลี่ยนงาน คนต้องมีการพัฒนาทักษะ การมีสวัสดิการที่มันดีสำหรับคนอายุ 18-60 เนี่ยมันสำคัญมากเลย มันสำคัญสำหรับการยกระดับทางเศรษฐกิจของประเทศ มันสำคัญสำหรับการพัฒนาทักษะ มันสำคัญสำหรับความรู้สึกปลอดภัย สุขภาพจิต สุขภาพกาย ในโมเดลที่เราได้นำเสนอเนี่ยก็คือให้รัฐจัดการให้หลังบ้าน จะเป็นสมัครใจหรือเป็นอะไรก็ได้ แต่รัฐจัดการหลังบ้านเนาะ ก็คือยื่นภาษีไป แล้วก็เงิน 1,000 แรกของการจ่ายภาษีเนี่ยให้หักมาส่วนนี้ คนจะทำการยื่นภาษีเนาะ เพื่อที่จะได้รับตัวนี้ แต่ถ้าคนยื่นแล้วรายได้ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็รัฐจัดให้ แต่ว่าถ้าใครยื่นแล้วภาษีถึงสมมติเสียภาษี 10,000 บาท 1,000 แรกกันออกมาเป็นส่วนนี้เลย อันนี้คือโมเดลที่เราเสนอ ตัวชี้วัดตัวแรกก็คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือรายได้ของคนเราใช้ระบบประกันสังคมถ้วนหน้าสำหรับคนวัยทำงานเนาะก็คือเพิ่มความเป็นมิตรของสวัสดิการถึงระดับหนึ่งเนี่ยระดับนี้คือ ดันไปสุดเต็มพีคเลยเนี่ย 450,000 ล้านต่อปีเนี่ยจะทำให้คน 50% ล่างเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ 55% ทั้งที่ไม่ได้ไปจ้างงานอบรมอาชีพวิสาหกิจชุมชนอะไรแบบที่ทางการไทยชอบทำอีกอันนึงที่เราเห็นว่ามันจะเพิ่มขึ้นคือเรื่อง social capital ทุนทางสังคมนะครับซึ่งทุนทางสังคมนี่แหละเป็นตัวสำคัญเลยเนาะที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพได้ทำให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นทำให้คนมีการศึกษาเพิ่มขึ้นเราพบว่าทุนทางสังคม คะแนนสกอร์เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 30% ตัวสุดท้ายก็คือถ้าสวัสดิการในวัยทำงานดีขึ้นเราก็เชื่อว่ามันจะทำให้การรวมตัวของผู้คนเยอะมากขึ้นสหภาพแรงงานในทุกระดับเนี่ยน่าจะมีอำนาจในการต่อรองมากขึ้นเช่นเดียวกัน ผมคิดว่าระบบประกันสังคมถ้วนหน้าที่จะยกระดับตัวนี้ไม่มีการตัดสิทธิ์ข้าราชการไม่ตัดสิทธิประกันสังคมมาตราอื่นและรัฐบาลเป็นผู้จัดการให้ไม่ได้เป็นระบบสมัครใจทุกคนจะมีระบบประกันนี้อยู่ข้างหลัง ทำให้ชีวิตของเราปลอดภัยเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานอาชีพแบบไหนมันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะวิ่งตามความฝันของตัวเองได้และสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ดีสำหรับแค่คนคนหนึ่งในฐานะสิทธิ์ในฐานะมนุษย์ผมเชื่อว่ามันดีสำหรับสังคมและเศรษฐกิจในภาพใหญ่ด้วยทั้งหมดเลยนะครับ